สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้ยายเอกะนั่งอยู่เทิงรถนครชัยแอร์จ้า ยายเอกำลังสิเดินทางลงไปรับพ่อใหญ่อยู่อั่นสนามบินสุวรรณภูมิจ้าพี่น้องมื้อนี้เนาะจ้าพ่อใหญ่เลาก็สิมาถึงอั่นสนามบินสุวรรณภูมิก็ประมาณเที่ยงคืนจ้ายายเอกสิไปรอรับเลายายเอกก็ขึ้นรถจากร้อยเอ็ดก็เก้าโมงครึ่งจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ออกมาจากร้อยเอ็ดได้สักคราวหนึ่งแล้วล่ะจ้าใกล้สิเข้าสารคามแล้วล่ะ ยายเอ๋ก็สิไปถึงอั่นกรุงเทพประมาณห้าโมงแลงจ้าหลังจากนั้นยายเอ๋ก็สินั่งแท็กซี่ต่อไปโรงแรมจ้าโรงแรมก็สิอยู่ใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมิล่ะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ยายเอ๋ก็มาฮอดอั่นโรงแรมแล้วจ้าพี่น้อง โรงแรมห้องพักที่อั่นยายเอ๋สิมารออั่นพ่อใหญ่มื้อนี้ล่ะจ้าอันนี้ก็สิเป็นโรงแรมสินสุวรรณจ้าพี่น้องอยู่อั่นลาดกระบังจ้าห้องก็บ่ใหญ่บ่น้อยปานใดจ้าพี่น้องก็พออยู่พออยู่ดีๆนี่ล่ะจ้าก็ตามราคาล่ะพี่น้องพันหนึ่งร้อยบาทจ้าก็มีอาหารเช้าจ้ะพี่น้อง ราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วก็อั่นรวมกับอั่นค่ารถที่เราสิไปสนามบินหรือว่าอั่นรับจากสนามบินมาที่โรงแรมแหมพี่น้องจ้ะนั่นล่ะแต่คันสมมุติว่าอยากสูบบุหรี่ก็ต้องลงไปสูบอยู่ข้างหน้าจ้ะพี่น้องพ่อใหญ่เลาสูบบุหรี่เนาะก็ต้องให้เลาลงไปสูบข้างล่างจ้ะอันนี้ก็สิเป็นห้อง แต่ว่าระเบียงบ่มีเด้อพี่น้อง เปิดม่านออกไปบ่มีระเบียงจ้ะนี่บ่มีระเบียงจ้ะ มันจะเป็นอั่นเป็นชนกันกับข้างหลังตึกอีกตึกหนึ่งจ้ะนี่ก็สิเป็นกาแฟจ้ะ อันนี้กล้วยนี่ยายเอซื้อมาแต่ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องยายเอเอาใส่กระเป๋ามา ใส่กระเป๋าเดินทางมาจ้ะเพราะว่าพ่อใหญ่เลาอั่นเป็นคนมักกินกล้วยจ้ะพี่น้องยายเอก็เลยซื้อมาเตรียมไว้ให้พ่อใหญ่จ้ะ อันนี้ตู้เย็นน้อยนี่ นมยายเอได้มาจากอั่นรถอั่นนครชัยแอร์ <laughs> จ้ะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องห้องพักจ้ะบ่หรูหราอิหยังมากมายดอกพี่น้อง เพราะว่าอั่นมารอรับพ่อใหญ่ซื่อๆจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็เฮ็ดธุระอยู่ในกรุงเทพแล้วก็กลับร้อยเอ็ดวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะบัดนี้ยายเอก็สิไปอั่นซื้อกับข้าวกับน้ำก่อนพี่น้องยายเอเห็นเขาเจ้ามีตลาดอยู่ปากซอย
哦，还有那个那黄牛。
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ มาบัดนี้พี่น้อง ได้เวลากินข้าวแล้ว ตอนนี้เกือบสิทุ่มหนึ่งแล้วจ้า ยายเอ๋ไปตลาดมา โอ้ยพี่น้องเบิ่งหน้ายายเอ๋มันเงียบเงียบอยู่ <laughs> บ่ได้ทาแป้งจ้า ยายเอ๋มาฮอดโรงแรมนี่ก็ เกือบสิหกโมงแล้วเนาะพี่น้อง ยายเอ๋หิวข้าวเทิงวินรถพี่น้องยายเอ๋ก็เลยอยากกินแนวเผ็ดๆจ้ะยายเอ๋ไปอันย่างตลาดอยู่อันปากซอยนะจ้ะบ่ไกลพี่น้องย่างไปประมาณร้อยกว่าเมตรนี่ล่ะ ยายเอ๋ไปได้ซุปบักเขือ โอ้ยไปไสมาไสกะกินแต่ซุปบักเขือคือเก่านี่ล่ะพี่น้องยายเอ๋ก็ได้ จ้ะ ซุปบักเขือยี่สิบบาทพะนะ กับตำบักหุ่งจ้ะ นี่พี่น้องตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งยี่สิบเอ้ยตำบักหุ่งสี่สิบซุปบักเขือจังหันยี่สิบจ้ะ บ่มีฮอดอันจานโฟมอีหยังให้เลยพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องแนวกินแลงยายเอ๋ก็ได้ ยายเอ๋ซื้อข้าวเหนียวมาสิบบาท ห่อละห้าบาทเอามาสองห่อจ้ะสิบบาทอันนี้ซุปบักเขือจ้ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นพี่น้องอันนี้ผักผักสิบบาท อันนี้ตำบักหุ่งจ้ะยายเอ๋เอาเผ็ดเผ็ดเอามาให้มันส่วงพี่น้อง กับข้าวราคาก็บ่แพงนะจ้ะ ยายเอ๋ว่าราคาส่ำๆกับบ้านเฮาเลย ยี่สิบสามสิบ ยายเอ๋ว่ามันอันคนขายของว่ามัน ส่วนมากมีแต่คนอีสานล่ะพี่น้องยายเอ๋ เว้าอีสานนำเพิ่นอยู่แหมว่างหันแหม มาฮอดกรุงเทพก็ยังมากินซุปบักเขืออั่นกับตำบักหุ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ยายเอ๋ว่า กินบ่หมดยายเอ๋สิห่ออั่นใส่ตู้เย็นไว้อยู่ <laughs> ดอกแค อืม มื้ออื่นเช้าอั่นทางโรงแรมเขาเจ้ามีอาหารเช้าให้อยู่เด้อพี่น้อง กินแล้วสิได้อาบน้ำ พี่น้องจ้าเดี๋ยวยายเอ๋ขอตัวกินข้าวต่อกันเด้อจ้า สิได้ฟ้าวกินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำไปรอรับพ่อใหญ่จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า